ค่ะวันนี้มาพบกับเฟิร์นนะคะ เราอยู่ที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขา 4 แยกไฟแดงหนองเสือกันเลย วันนี้พามาดูเจ้าตัวนี้เลย สต็อกรถเข้าใหม่นะคะ isuzu d-max all new cab 4 นะคะ เจ้าตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะคะ ปี 2017 นะคะ เจ้าตัวนี้ ก่อนเราจะไปดูราคานะคะ เราไปดูรอบๆตัวรถและภายในรถกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ เราจะเป็นสีเทา เมทัลลิกอย่างนี้นะคะ กระจังหน้าส่วนสัญลักษณ์จะเป็นโครเมียมนะคะ Isuzu ไฟนะคะจะเป็นไฟธรรมดานะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ไปกันที่ล้อเลยค่ะล้อนะคะจะเป็นแต่งทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ล้อจะเป็น TE 37นะคะ ไฟเลี้ยวเจ้าตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวเจ้าตัวนี้จะอยู่ ด้านข้างประตูนะคะ เจ้าตัวนี้มือจับจ้าจะเป็นสีดำนะคะ มือจับจะเป็นสีดำไปค่ะ เราไปดูรอบๆคันกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟธรรมดานะคะ มือจับด้านหลังนะคะเริ่มบอกไปมือจับแบบด้านหลังจะเป็นสีดำนะคะ ขออภัยที่พูดรัวไปหน่อยนะคะ ด้านบนรถจะเป็นไฟ เบรกนะคะ เราไปดูภายในรถกันค่ะ ภายในรถนะคะ เจ้าคันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ เป็นระบบไฟฟ้า ทั้งคันเนาะ ตัวนี้นะคะ เครื่องเล่นจะเป็นระบบ ธรรมดานะคะ ตัวนี้ไมล์นะคะ เป็นเกียร์6 สปีดนะคะ มีเกะมีเกะมาให้ตัวนี้ไมล์รถอยู่ที่ 32,356 กิโลเท่านั้นเอง เราไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ รถคันนี้คือมาภายในแบบเรียมมาก ให้ดูก่อนนะคะจะบอกว่าพลาสติกยังไม่แกะออกเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาหน้ารถกันนะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ใครที่มองหารถกระบะ 4 ประตูทรงเตี้ยนะคะ เจ้าตัวนี้เฟิร์นแนะนำเจ้าตัวนี้เลยค่ะ isuzu d-max all new cab 4 นะคะ 4 ประตูสีขาวจัดทรงลงล้อมาให้อย่างสวยนะคะ ตัวนี้เป็นปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 525,000 บาทเองนะคะ ตัวนี้ผ่อนประมาณ 9,000 นิดๆนะคะ เจ้าตัวนี้ แต่งทรงลงล้อมาให้อย่างสวยเลย ท่านใดสนใจนะคะโทรได้ที่เบอร์ 092 990 9974 นะคะ สายซิ่งไม่ควรพลาดนะคะ คันนี้คือสวยจริงๆค่ะ ไม่มีรองไม่มีรอยเลยนะคะ รถทางร้านจะไม่มีเฉี่ยวชนอย่างใดเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube น้องเฟิร์นด้วยนะคะ และกดติดกระดิ่งเพื่อติดตามการอัปเดต YouTube หรือสต็อกรถให้ดูนะคะ เฟิร์นจะมาอัปเดตให้ดูบ่อยๆเนาะ กดกระดิ่งติดตามเฟิร์นได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ